จริงเช้าแล้ว เช้าแล้วเหรอเนี่ย ปิดไฟก่อน นอนต่อดีกว่า ขี้เกียจตื่น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ครอบครัวอูซี่กับเอ็ม มาดูกันเลยว่าครอบครัวนี้จะเป็นยังไง เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากตื่นเลย ก็ต้องไปทำงาน เสร็จแล้วค่ะ ใส่ชุดแป๊บ เสร็จใส่หมวกด้วย เดี๋ยววางชุดไว้ให้เอ็นดีกว่า เอ็นตื่นเลย มีอะไรเหรอเอง เอาเช้าแล้วเหรอเนี่ยงั้นเขาไปอาบน้ำก่อน เสร็จแล้ว แต่ว่าลูกเรายังไม่ตื่นเลย โนนี้โนนี้ตื่นได้แล้วลูก น้อย มีอะไรเหรอคะแม่ เช้าแล้วจ้ะลูก เย้ เข้าไปอาบน้ำก่อน นี่แม่นี่งานการบ้านให้หนู แม่นี่ที่หนูสอนเมื่อวานน่ะ อุ๊ยดีใจจังลูกได้ด้วยอุ๊ยไหนดูสิ เฮ้ยดีใจจังเย้ จัง อิ่มละ วางขวดน้ำดีกว่าเย้ งั้นเดี๋ยววันนี้พ่อไปส่งนะ เดี๋ยวพ่อขี่ hoverboard ไปส่งแม่แป๊บ เดี๋ยวพ่อขี่ hoverboard ไปส่งแม่แป๊บเดี๋ยวพ่อไปรับ โอเค ฟุยฟุยเดี๋ยว ขี่ hoverboard ไปส่งก่อน เอาฟุยฟุยฟุย ฟุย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  งั้นเรามาเล่นกันต่อนะลูก งั้นเดี๋ยวตอนนี้เรามาเล่นกันต่อนะลูก แต่หนูอยากเล่นกับพ่อต่อแต่พ่อต้องไปทำงานนะลูก เล่นกับแม่ไปก่อนแล้วกันนะ โอเคค่ะพ่อ ลูก โนโน ลูกจะต้องเป็นเด็กดีนะ ไม่งั้นพ่อจะไม่รักลูกเลย รู้ไหม จริงเหรอคะ ใช่จ้าลูก ค่ะแม่ นี่คือครอบครัวของเอ็มกับเออซี่ ซึ่ง มันก็แย่เหมือนกันนะครอบครัวเหมือนกันโดน ซึ่งไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูในตู้เย็นสิ ฮะ ว่างเปล่า ลูก ไม่ไรหรอคะแม่ ดูในตู้เย็นสิ ฮะ ของกินหมดเหรอ เย้ เย้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่พาไปซื้อของกินอร่อยอร่อยใหม่ เย้ ซึ่งทุกคนอันนี้ไม่มีการตัดต่ออะไรเลย จะตัดต่อ ตอนนี้อายุ7แหละ เกือบจะ9ขวบ ถ้า9ขวบน่าจะมีการตัดต่อมากกว่านี้ ก็จะ9ขวบละ เหลือแค่2ปีก็9ขวบแล้วเพราะเราอายุ7ปี เสร็จละ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว ถ้าหนูอยากกินซีเรียลโอเคเดี๋ยวแม่ ซื้อให้นะลูก ลูกอยากกินพิซซ่าได้เลยลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้เอา ลูกพิซซ่าไปไหน อ๋ออันนี้ทดลองให้กินฟรีได้ค่ะโอเค เดี๋ยวก็เอาแยมไปด้วยเราขาดแคลนมากตอนนี้ ขนมปัง ซอส กะหล่ำปลี อันนี้ อุ้ยลูกแม่ทำอาหารเองได้อะแม่เก่งมากเลยลูก งั้น ก็ลูกถือไปก่อนนะเดี๋ยวแม่ขอ หยิบของก่อน ต้องซื้อผักไปด้วยช่วงนี้ผักขาดแคลนมาก ช่วงนี้ผักขาดแคลนสุดๆจะต้องหยิบไปด้วยเยอะๆเลยอ้าวหมด เอ้าไม่พอเฉยเลยงั้นก็กลับบ้านกันได้แล้วลูก จงเจงจง ซึ่งครอบครัวนี้ก็ เป็นบ้านกัน ไปไหนกันหมดอะ ไปไหนเนี่ยนั่งดูทีวีรอดีกว่า หุยรายการโปรดฉันมาแล้วฉันจะต้องดู อ้าวเอ็นกลับมาบ้านแล้วเหรอ อ้าวไปซื้อของกันมาเหรอเนี่ยก็นึกว่ายังไม่กลับบ้าน โอเค งั้นเราก็มา ยกของใส่อันนี้กันเลย เอ็นมาช่วยยกของกันหน่อยสิ แบกไม่ไหวหรอกคุณซื้อของมาเยอะมากเลย ก็เมื่อเช้าก็ไม่ได้กินค่ะ กินไปก่อน คุณซื้อของมาเยอะมากเลยด้วยวันนี้อยากเอ็นพูดว่าแบบ นี้ ก่อนเนาะทุกคนนี่คือครอบครัวที่วุ่นวายที่สุด ที่เราเคยเห็นมาเลย มะเขือเทศขนมปัง เสร็จแล้ว อุ๊ย รายการโปรดของพวกเรามาแล้ว ไปดูกันเถอะลูก เอ้ย รายการโปรด อุ้ย รายการโปรดกับเรียกว่าแล้วเว้ย One kiss, one kiss is all I say, it is all I say. And I get it like it is all I say. Keep my body stay. Keep it in my heart. A beautiful sunshine. Your lighting. โต๊ะโต๊ะดัน EP นี้ก็จบไปแล้วนะ เพราะว่าครอบครัวเนี้ยเขานอนกัน